โอ้ฮะก็สวัสดีทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Vanguard Deardays 2 กับผมมาเรเนตเรย์ครั้งหนึ่งนะฮะ ก็ ถึงคิวของ deck พระเอกของเราแล้วนะ Rezael Vita นะครับ แต่เดิมเนี่ยผมมองว่ามันเก่งอยู่แล้วนะ มันแค่ อาจจะแบบไม่ได้ปิดเกมชาวบ้านเขาง่ายขนาดนั้นนะแต่ว่าเรื่องการฟาร์มยื้อ เรื่องการวนคิกลับไปได้ใหม่อะไรเงี้ยด้วยแบบสามัญมันช่วยในการเล่นต้นเกมได้ดีอยู่แล้วเนาะ wave ก็ทำง่ายนะครับ มีเทคชุบเอามาใช้เรื่อยๆอีกอะไรเงี้ย คือจริงๆอ่ะมองว่ามันเป็น deck ที่โอเคอยู่แล้วแหละแต่ว่าความเร็วในการปิดเกมเนี่ยมันอาจจะสู้ชาวบ้านไม่ได้เนาะ แล้วก็อาจจะโดนเขา one shot ตายไปก่อนเลยอะไรเงี้ยนะครับ ตัวปาฏิหาริย์ก็พึ่งได้บ้างไม่ได้บ้างอะไรเงี้ย แต่จริงๆผมว่านิวเบลิสมันเก่งมากอยู่แล้วนะ ทีนี้เราได้ร่างวีต้ามานะครับ ช่วยอะไรบ้างนะ เทคแรกก็คือชุบเหมือน Rezael นะครับ ไอตอนตีเนาะ counter blast ชุบ rear เกรดแตกต่างกันแล้วก็ผลรวมไม่เกิน van ออกมานะครับ แต่ว่าเทคที่เพิ่มเติมขึ้นมาก็คือเราสามารถที่จะเอาการ์ดบนมือนะครับ เป็นตัวของ Rezael เกรด3นะ เข้า soul แล้วก็จะชุบเพิ่มได้1ใบนะครับ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็จะแจกพลัง 5,000 ให้กับตัวที่ถูกชุบเนาะ อีกเทคนึงก็จะบวก 5,000 ตาม Rezael ใน soul นะครับ แล้วก็จะได้ Divine Skill ของ Rezael มานะ อ่ะ ทีนี้ตรงเนี้ยมันกบจุดด้อยที่พูดไปก่อนหน้านี้ได้แล้วใช่ไหมครับ เรื่องการโจมตีเนาะ ก็คือเราสามารถเสก wave เพิ่มได้2 wave พร้อมกับพลัง 5,000 ที่แจกให้กับ3ตัวเลยเนาะ ยังมีเพิ่มอีกก็คือตัวของกาบูเวลิอุสนั่นเองนะครับ บอกว่า ตอนลงมานะ soul blast 2 top กองครับไว้บนไว้ใต้ก็ได้แล้วก็บวก 5,000 เอาไว้เรียงกองให้คุณได้โมมากขึ้นเนาะ คือปกติมันเรียงได้อยู่แล้วถูกไหมมีดิเบลิสนะครับ ตอนนี้ก็สามารถเรียงเข้าไปได้อีกตัวหนึ่งนะ แล้วก็อีกเทคนึงบอกว่าตอนโจมตีเนี่ยถ้าเกิดว่ามี4 dam ขึ้นไปนะครับจะบวก 5,000 แล้วก็ถ้าเกิดว่าถูก call ลงมาด้วยเทคของชะตากรใน turn นี้นะ จะสามารถ counter blast นะครับบวก10,000แทน แล้วก็ลบได้แล้วก็สามารถได้เช็คได้ ถ้าเกิดว่า rear ตัวอื่นไม่ได้ได้เช็คไปก่อนเนาะ ก็คือไม่ให้มันเล่น2เลนนั่นแหละนะ คือเทคตรงเนี้ยมันเรียงกองไปก่อนใช่ไหมครับทำให้ Rezael พอกดชุบกาบูมาเนี่ยก็สามารถ เล็ง trigger ได้เนาะว่าแบบเอาใบนี้ไปใช้ดีไหมอะไรเงี้ยถ้าไม่ใช่ trigger ก็เลื่อนไปใต้กอง เสร็จปุ๊บถ้าคุณยังได้บอร์ดอีกกาบูก็ยังสามารถได้เพิ่มเติมให้ได้นะครับก็ทำให้มีโอกาสได้ trigger มากขึ้นไปอีกอย่างเงี้ย ถ้าเกิดว่าเราเล่น Rezael แล้วกด Divine เนี่ยมันก็คือ3ได้อยู่แล้วใช่ไหมพอมีได้ของกาบูไปก็เป็น4ได้นะครับโอกาสที่คุณจะได้ trigger ในการปิดเกมก็สูงขึ้นไปอีกเนาะอ่ะจะเป็นยังไงเดี๋ยวลองไปดูในเกมเลยแล้วกันนะครับไปโอเค หาห้องนานมาก <laughs> เกือบ10 นาทีแล้วนะ Rezael ร่างแรกนี่เดี๋ยวเก็บไปก่อนแล้วกันเนาะ
スタンドアップヴァンガード。
หาพวกเซลกาออน
俺のターン、
มาก่อนดีกว่านะครับ
ドロー。
โอเคมีออเดอร์ด้วย นี่นิวเบลิสไปก่อนดีไหม
ライドエネルギージェネレーターをセット。
บอร์ดเราน่าจะ4อยู่แล้วเนาะ คือ turn แรกเนี่ยยังไงผมก็ปล่อยนะครับ ถ้าไม่งั้นก็คือแบบทิ้งคีไปก่อนก็ได้อะไรเงี้ย
ターンエンド。
スタンドアンドドロー。
แต่รู้สึกว่าเดี๋ยว turn ที่2น่าจะต้องการ์ดละ เราไม่ได้ใช้ dam เยอะขนาดนั้น
ライド。エネルギージェネレーターをセット。
แต่ถึงจะพูดอย่างนั้น deck มันก็อยากปล่อยให้ตัวเอง3 damage นะครับ จะได้ชุบเป็นเกรด 2กลับมาเนาะ
スキル発動。
อ่ะทิ้งตะกแตนไรเริ่มหลังตัว1ใบนะครับ
コール。
กระลอก แต่2 dam เพราะอย่างนี้แหละ
ヴァンガードにアタック。
ตีก่อนก็ปล่อยเลยนะ วัดไปเลยว่าใครจะ
ノーガード。
trig เก่งกว่านะครับ
ドライブチェック。
ทางนั้นไม่ได้ละทางเราก็แค่ตกตัวนั้นก็จะตีไม่เข้า
ダメージチェック。
ไม่ได้เหมือนกันแล้วเป็นเซตฟอร์ด้วย
ヴァンガードにアタック。
ปล่อยกันแล้วกัน
ノーガード。
ทำตัวน่ากินนะครับ
ダメージチェック。ヒールトリガー。
อ้าวไม่ละ นี่ไงผมรู้อยู่แล้วว่าจะตกฮิว
パワープラス。
เราเล่น
ターンエンド。
俺のターン、ドロー。
เยอะไปไหมเอ่ย คิดว่าใช่เพราะว่าที่เหลือต้องลงเนาะไม่รู้จะจั่วได้อะไรทิ้งไปก่อนเลย
ライド。
กิ้วนะครับ0 2 1บอกว่าโดนไรทับ
スキル発動。
โชว์การ์ดบนมือ3ใบที่เกรดแตกต่างกันถ้าทำได้เปิด top 5ใบ แล้วก็ให้ call เกรด1ต่ำกว่านะครับก็ภาวนาให้เจอหมานะ หมาหน่อย เจอแต่ขี้ ถ้าไม่ได้ call เนี่ยจะให้เรียกตัวเองออกมาได้
スペリオルコール。
ซึ่งตรงนี้ไม่ดีเพราะว่าเราจะเอา soul ไปทำอย่างอื่นครับ อ่ะ Counter Blast ตัวการ์ด2ใบแล้วก็เลือกการ์ดจากบนมือ2ใบ
オーダー発動。
ถ้าเกรดไม่เกิน van ให้ call ออกมาได้แล้วนี่อะไร อย่างนี้แล้วกัน ตี2เลนหรือ3เลนดิ3เลนให้ call อย่างนี้เนาะ ไม่ ถ้า3เลนให้ call อย่างนี้เนาะ แต่มันไม่ตก trig ทั้งคู่เลย นี่แล้วกัน
スペリオルコール。コール。
Battle นะครับ
ヴァンガードにアタック。
แต่ฟอนก็จริงแต่กลัวเขาตก trig นะตะกี้เขาได้บอร์ด ก็เดาไว้ก่อนว่ามันมาสลับสลับกันนะครับ
ガード。
โอเค ได้มือมาก่อนใบหนึ่ง18 กาดยาก
ヴァンガードにアタック。
แต่23เดี๋ยวยากกว่า
ノーガード。
ตีมา
ドライブチェック。ゲット。フロントトリガー。
แต่ยัง
パワープラス。
โอ้ยถ้าโลภไปเลยก็น่าจะดีกว่านี้นะ
ダメージチェック。クリティカルトリガー。
นี่ไงตกจริงด้วย ถ้างั้นเราตีไปแล้วเขาปล่อยเราได้ฟอนต์ข้างๆก็ขอ 5,000 อยู่ดี
クリティカルプラス。パワープラス。
ก็ถือว่าอ่านเกมขาด เว้ยแต่พลังข้างรวยนะ รักมากอย่างนั้นนะ ตามหรอก
ヴァンガードにアタック。
รีบจบเดือ
スキル発動。
เดี๋ยวก่อนนะครับ ตอน boost turn นี้เล่นออเดอร์หรือว่า
パワープラス。
rear เยอะกว่าบวก 5,000 จบ battle retire ตัวเอง เปิด top 2ใบเอาใบหนึ่งขึ้นมือแบบไว้ใต้
ノーガード。ダメージチェック。
กระจกโอเค ถ้าเราเบี่ยงไปตีข้างเขาก็จะได้กระจกขึ้นมือนะเอางี้แหละ ดีละ
スキル発動。
คือมันเป็น deck ชุบอยู่แล้วไง แบบเสียข้างไปก็ชุบได้ ถึงจะอยากใช้โควต้าชุบกับอย่างอื่นก็เถอะแต่ว่า สุดท้ายถ้าอยากเล่นจริงๆเขาก็ชุบได้นะ
スキル発動。
บอกว่า end battle ที่ตีถ้ามี unit 4ใบขึ้นไปนะ Soul Blast นะครับ retire ตัวเอง เปิด top 3 หยิบเกรด2ขึ้นไป1ใบขึ้นมือ เออ trig ถ้าไม่ได้หยิบให้จั่ว1ใบ
ターンエンド。
แล้วก็จะคลิกแล้ว
私のターン。ドロー。
จั่วไม่พักเลยนะ อยากได้ได้แต่ไม่ได้นะครับ ได้แต่จั่ว
ライド。コール。スキル発動。
ลง rear จากมือดู top กองไว้บนหรือว่าโม่ได้ แล้วก็สามารถ counter blast ชุบเกรด2ขึ้นไปขึ้นมาได้นะครับ หรือไม่ก็ เรียกว่าอะไรนะ หยิบออเดอร์ขึ้นมาตัวเกรด2ตะกี้ที่ ride ใช่ไหม ตัวเกรด1บอกว่าถ้ามีเกรด0ตัวนี้อยู่นะครับ แล้วก็ ride เป็นเกรด2ตัวนี้เลยเนี่ย จะ ride โดยไม่ต้องทิ้งมือได้เนาะ แล้วเขาไว้ top กองซะด้วยสิ
ペリオルコール。ヴァンガードにアタック。
ต้องการ์ดไว้ก่อนอะ กลัวเป็นขี้นะครับ
ガード。
ドライブチェック。
เอ้า หลอกกันเนี่ย <laughs> ไอ้หมอนี่ ถ้าเป็นฝั่งนั้นก็จะไม่กักนะ เพราะว่า โอ้แต่
ヴァンガードにアタック。
เราอยากรับแดมอะเนาะ
ノーガード。
ผมอยากไปอยู่3 dam นะครับ
ダメージチェック。
ถ้าเป็นไปได้ ไม่งั้นก็แค่2ขึ้นอยู่กับฝั่งนั้นนั่นแหละ
ヴァンガードにアタック。
โอเคให้3เลยนะ ให้กระรับนะครับ
ノーガード。
จะไปเล่นฟาร์มหมา
ダメージチェック。ゲット。クリティカルトリガー。
อันนี้ไม่ดีเท่าไหร่
クリティカルプラス
ต่อไปถ้าเราชุบใช่ไหม
パワープラス。
อะไรสักอย่างมาเล่นกับเซลกาออนเหรอ แต่ข้างก็ดูจะไม่มีตัวตีเหมือนกันอะ ผมคิดถึงโนเวียจัง
俺のターン、
อยากกลับไปใส่เลยนะ
ドロー。
โอเคได้ตัวตีแล้ว ทิ้งกาบุไปก่อนนะครับ ตอนนี้ยังเล่นไม่ได้นะ
流星の翼、天よりここに。奇跡の運命者レザエルにライド。
ป่า เกรด2บอกโดน Rezael เกรด3 ไล่ทับนะครับ
スキル発動。
ทุบเกรด2ต่ำกว่าลงมาได้ แต่ตอนนั้นมันจะยืนเหงาๆเลยนะ ต้องต่ออย่างนี้แล้วลงทับไปเลย
スペリオルコール。
เพราะเขายืนหมื่นอยู่ด้วย
コール。
ดีวายยังไม่ต้องกดเนาะยังไม่แพ้นะครับ
ヴァンガードにアタック。
เลียเยอะกว่าบวก 5,000
スキル発動。パワープラス。
จริงๆถ้าค่อยๆเล่นนะควรการ์ดไว้นะอย่าให้เดมตัวเองสูงครับ แต่ผมใจร้อน <laughs> จะรีดกองหาทริคอะไรงี้มาแล้วก็เธอต่อไปก็กดดีวายตีๆไปเลย ยื้อนานนะมันเหนื่อยครับเจอเลวิดาส ปล่อยแดมหาของเล่นมาเลยดีกว่าตัวตีเราไม่ค่อยเยอะด้วย อยากเติมของไว้กัน
スキル発動。
ไประเบิดตัวเองเปิด2ใบ กระจกเหรอ ไม่ต่างกันนะ ไปกระจกกันก็ได้
ヴァンガードにアタック。
Rezael ตอนตีนะครับ Counter Blast ไหนชี้ถูกแล้ว
わずかな光でも手を伸ばした者にのみ奇跡は舞い降りる。
ทุบ drop 2ใบที่เกรดแตกต่างกันแล้วผลรวมของเกรดไม่เกิน damage เรานะครับก็เลยต้องปล่อยไว้ ให้3 dam เนาะจะได้เล่นอย่างนี้ได้
スペリオルコール。
นิวเบลิส
スキル発動。
ถูกชุบมาเทคจากเกรด3 vanguard นะครับ
パワープラス。
บวก 11,000 แล้วก็ตัวนี้ ไม่ใช้นะ Passive คือ boost ให้ Rezael จะบวก 5,000 เอ้ย ถ้าตอน boost เนี่ย van เป็น Rezael นะครับจะบวก 5,000 แล้วก็ถ้า boost ให้ตัว Rezael เองเนี่ย จะทิ้งมือหงาย dam แล้วก็บวก 2,000 ได้ ซึ่งมันไม่มีอะไรน่าทิ้งนะ จะว่าไปผมยังไม่มีวีต้าเลยเนี่ย แย่ละ เปิดได้อีก3จุดอะถ้าพวกนี้เปิดไม่เจอเลยก็ bye bye วัดได้เลยเหรอ
ガード。
ドライブチェック。
ออเดอร์นะครับ ไม่อยากได้แล้วเลย
ドライブチェック。
โอเควีต้ามาแต่ไม่ได้ trigger เลย ถ้าอยาก blast นิวเบลิสออกต้องเอาทางซ้ายตีก่อน แต่ว่าถ้าตีแล้วเขาปล่อยแล้วตก dam มันก็จะตีไม่เข้านะครับ
ヴァンガードにアタック。
โลภเลยแล้วกันนะ
スキル発動。パワープラス。
แต่จริงๆซ้ายตีก่อนก็ไม่ได้แย่นะ ถ้าเราจะ
ノーガード。
เอานิวเบลิสมา set ตก damage trigger อะไรเงี้ย
ダメージチェック。ヒールトリガー。
โอ้ย ตกจริง มาข้างหน่อยดิ แต่มันไม่มีเทคอะเขาไม่น่ารักหรอกนะ แต่มันจะคิดอยู่นะครับ
パワープラス。
โอเค พลังแวนเลย
スキル発動。
งั้นก็ไม่ได้ใช้เทคแล้วนะ คืออยากเอานิเบลิสออกไปก่อนจะได้เล่นได้ง่ายๆไงแล้วนี่อะไร โอเค สรุป over อยู่ใต้กองแล้วนะครับ
スキル発動。
เนเบลิสบอกตีเสร็จเนาะ van เป็น Rezael นะครับจ่าย3จี้เอาเข้า soul จั่วแล้วก็ดู top กองไว้บนไว้ล่างก็ได้ จั่วเป็นวีต้าใบนี้ไว้ล่างแล้วกัน
リアガードにアタック。
ノーガード。
มือเขาไม่ค่อยเยอะนะ
ターンエンド。
私のターン。
ผมต้องดีวายเทิร์นหน้าแหละ
ドロー。
ตอนนี้มีคริ ใบเดียว
ライド。
หรือจะยังดี
スキル発動。
ออกมา3ใช่ไหม มือ1 dam 1ตัวเกรด2บอกโดนเลวิดัสไล่ทับนะครับ จ่าย3จี้ เปิดกอง5ใบ เอาเกรด3ต่ำกว่า1ใบขึ้นมือ โอ้ ชามเน็ตนะ มี board combo แล้ว ขอใบชุบใบหนึ่ง
レガリスピース。
Radiance Caliber ครับ จั่ว2ใบ หรือว่าเอาเข้า soul ได้ไง dam ก็จั่วไป เธอน่าจะตายไหมเนี่ย กลัวแต่ไม่ค่อยอยากดีวายอ่ะ กลัวจะประเมินสูงไปเหมือนกันแบบไหวแหละแล้วก็ไม่ไหวอะไรเงี้ย เพราะมันจะเป็น turn เพอร์ด้วยเนาะ ต้องดูว่าตรงนี้เขาจะกด DY เลยไหมนะครับถ้าเกิดว่ากดก็เสีย PG เลย จะเลิกเล่นเมาส์เล่นละ สมาธิสั้นเกิน เราดูเขากัน
スキル発動。インフィニットアイズマーカーをセット。
skill เรวิดัสนะครับ เอามือเข้า soul หรือว่า counter blast เนาะแล้วแปะ marker บนช่องของใครก็ได้2ใบ
スキル発動。
ถ้าเลือกฝั่งตัวเอง เอ้ยไม่ใช่ ถ้าเอาเรวิดัสเกรด3เข้า soul นะครับจะ
スペリオルコール。
แปะได้ 3ใบแทน แล้วก็ จะบวก 5,000 กับได้
スキル発動。
Divine Skill ของเรวิดัสร่างแรกใน soul นะครับ ฮูลี่เนาะลงมาถ้าแถวเดียวกันมี marker อยู่จะ counter blast ชุบได้ แล้วก็ถ้าเกิดว่ามี3 marker เนี่ยจะบวก 10,000ตัวข้างหลังลง
パワープラス。
rear ถ้ามี marker ในแถวเดียวกันนะครับจ่าย3จี้2 top กอง2ใบใบหนึ่งขึ้นมือใบหนึ่งไว้บนไว้ใต้ก็ได้ แล้วก็ตัวเองบวก5,000ถ้ามี3 marker เนี่ยจะ ตีจากหลังได้นะครับ แล้วก็บวก5,000ทีนี้เขาไม่กด DY นะ ตอนนั้นมันตีไม่ได้นะ ผมต้องแค่เวลาเสร็จไปก่อนปะ
ヴァンガードにアタック。
ตีไม่ได้ก็จริงแต่เขาอาจจะกินเล่นเฉยๆละเรียงกองไว้ได้ด้วยเนี่ย
ガード。
กาดได้กาดไว้ก่อนเนาะ
ドライブチェック。クリティカルトリガー。
โอ้ my
クリティカルプラス。
เฮ้ยวัดเลยเหรอ
パワープラス。
เกินไปปะเนี่ย
ドライブチェック。
โอเคไม่มี บ็อกซิลนะครับ turn หน้าน่าจะหนักแล้วล่ะ
リアガードにアタック。
ノー
อันนี้ทำอะไรไม่ได้นะ31
ガード。
ヴァンガードにアタック。
ถ้ากินเป็น41เรามี15 20,000นะดิไม่ได้เป็น15 15
スキル発動。パワープラス。スキル発動。
อ่ะตอนตีนะครับสามารถ retire rear guard ใบอื่นเนาะบวก10,000แล้วก็
パワープラス。
จบ battle retire ตัวเองจั่วนะครับแล้วก็ text ของเรวิดัสเวลามี unit ที่มี Infinite Eye Marker แปะอยู่เนี่ยโจมตีเนาะอยู่ในช่องที่มี marker นะครับ จะบวกพลัง10,000ได้ ปล่อยก่อนแล้วกัน
ノーガード。ダメージチェック。
คือตอนนี้ไม่มีตัวเล่นก็เลยอยากใช้ ออเดอร์ด้วย เดี๋ยวเขาจะแซกตัวเองจั่วนะ
スキル発動。
คือช่องที่มี marker ก็จะบวกหมื่นลบหมื่นได้นะครับ ถ้า เอาไว้ลบฝั่งของอีกฝ่ายนั่นแหละ แล้วก็ถ้าเกิดลบพลังเนี่ยจะดึง
ターンエンド。
marker ออกแล้วก็จั่วหนึ่งใบ
俺のターン、ドロー。
ตัวคริงั้นเหรอ
ペルソナライド。
จะได้นะ รู้สึกว่าร่างสองนี่มันไม่มีบทพูดสักคนเลยนะครับ จะเล่นเลวิดาสหรือว่า Rezael เนี่ย แล้วนี่อะไรเยอะแยะเลยเนี่ย เคาน์เตอร์บลัส ตัวสองใบ ปิ๊กผมออกมาเยอะแล้วนะ
オーダー発動。
โอเค เซตฟอร์กับคิก็ได้ มันไม่มีอะไรให้ลงแล้ว
スペリオルコール。
Rezael Vita ก็บวก 5,000 กับได้ดีวายของ ร่างแรกในโซนนะครับ
スキル発動。
โอเค เราได้บาร์สนิเบลิสออกท่านี้แทนเนาะ แล้วก็ พอล30,000 ที่8นี้แหละ
スペリオルコール。
ยังไม่กดดีวายนะ
ヴァンガードにアタック。
น่าจะยังรอดได้นะครับ คิดว่าคงไม่ถึงตาย ประเด็นคือเขาไม่ได้
スキル発動。
แปะ marker ไว้ฝั่งเราด้วยเลยนะ
パワープラス。
แต่จะตีอย่างเดียวเลย เล่นแปลกๆนิดนึงนะข้างหลังเนี่ยเขาน่าจะนึกว่าตีได้เลยแหละ แต่มันต้องสาม marker นะ ซึ่งไม่ได้กด DY skill นะครับ
ガード。
スキル発動。
เห็น battle แท็กตัวเองเปิดกองหยิบ วีต้าก็ได้ พลิกไปใต้กองอีกแล้วนะ
ヴァンガードにアタック。スキル発動。
ตอนตีนะครับ
パワープラス。
บวก10,000เพราะว่าตีใส่เกรด3แล้วมี unit 4ใบเนาะ
ノーガード。ダメージチェック。
โอเค วีต้าโจมตี
ヴァンガードにアタック。
เทคแวนนะครับ Counter Blast
スキル発動。
ครึ่งแรกเหมือนเดิมนะชุบ drop 2ใบผลรวมเกรดไม่เกิน damage แล้วก็เกรดต่างกัน2ใบนี้เนาะ
スペリオルコール。
แล้วก็สามารถนำ Rezael จากบนมือเข้า soul ได้นะครับเกรด3เนาะ ถ้ายัดเข้าไปเนี่ยจะได้ชุบอะไรก็ได้เพิ่มอีกตัวหนึ่ง
スペリオルコール。
แล้วก็ตัวที่ถูกชุบมาเนี่ยจะบวก 5,000 นะครับ
パワープラス。
ทีนี้ก็กดเทคตัวหลังก่อนเนาะ ทิ้งมือ1ใบ ทิ้งวีต้าไปเลยแหละ
スキル発動。
ถือไว้เยอะแต่ถ้าเขารอดเราจะกันไม่ได้เอา หงายหนึ่ง damage นะครับ แล้วก็บวก 2,000 แล้วก็นิวเบลิสลงมาด้วย skill ของ van เกรด3นะดาบวก 11,000 นะครับ
パワープラス。
กาบูเวริอุส ตอนลง rear soul blast
スキル発動。
สอง top กองครับไว้บนไว้ใต้ก็ได้ ไว้ใต้
パワープラス。
ถ้าไว้ใต้จะบวก 5,000
ノーガード。
来い、ドライブチェック。ゲット。
ว้าว
オーバートリガー。
ว้าว
パワープラス。来い、ドライブチェック。フロントトリガー。パワープラス。
น่าจะตายเลยแหละอย่างนี้
ダメージチェック。
หรือไม่ก็ over ด้วยกัน
ヴァンガードにアタック。
กาบูตอนตีนะครับถ้าเกิดว่ามี dam 4ขึ้นไปเนาะบวก 5,000 แล้วก็ถ้าเกิดว่าถูกเรียกลงมาด้วยความสามารถของการ์ดที่ติดชื่อชะตากรใน turn นี้นะ จะ Counter Blast บวก 11,000 แทนได้-1แล้วก็ได้ได้นะครับถ้าเกิดว่ายังไม่มี rear ที่ได้ได้เนาะ
パワープラス。
การชุบ2เลน
ノーガード。
来い、ドライブチェック。
ダメージチェック。
ตายเลย
勝ったぞ。
โอเคนะครับก็เป็นไงบ้างสำหรับวีต้าในวันนี้นะก็ของเสริมถามว่าเป็นไงบ้างนะครับตัววีต้าเนี่ยถามว่าร่างแรกเราทำ5 wave ได้ไหมก็ทำได้แต่ว่ามันจะต้องแบบ โดน5 dam แล้วก็เรียกเป็นเกรด3เกรด2เนาะเพราะว่า ถ้าอยู่ที่4 dam ตามปกติอย่างเงี้ยมันจะแบบเรียกได้แค่เกรด2เกรด1เกรด3เกรด1แล้วมันจะดูตีไม่ค่อยแรงเนาะตัวเกรด1ที่เรียกมานะครับ แต่พอเป็นวีต้าปุ๊บใช่ไหมเราจะเรียก2 1มาต่อ wave กันเลยก็คือ boost แรงๆไปเลยเลน1แล้วก็ใช้เทคยัด Rezael เนี่ยหาอีกตัวหนึ่งมาตีเพิ่มนะก็จะได้5 wave ที่พลังค่อนข้างแน่นนะครับแล้วก็มีบวกพลังจากตัว van เองเนาะ แล้วตัวของกาบูเวลิอุสเนี่ยก็ช่วยในการได้ช่วยในการเรียงกองใช่ไหมชุบมาปุ๊บก็ soul blast เรียงต่ออะไรเงี้ยถ้าเกิดว่าคุณใช้นิวเบลิสตีไปก่อน van อ่ะคุณก็จะได้เรียงตรงนั้นรอบหนึ่งแล้วก็ถ้ามันยังไม่ใช่ trigger อีกเนี่ยตอนที่ Rezael ชุบกาบุมาคุณก็กด soul blast แล้วก็เรียงกองต่ออีกรอบหนึ่งนะมันก็จะเพิ่มโอกาสในการได้ trigger ได้เยอะขึ้นอีกนะครับ ก็เลยทำให้เป็น deck ที่แบบมือเนี่ยมันฟาร์มง่ายอยู่เลยใช่ไหมด้วย Happy Meal เนาะ ออเดอร์เซลกาออนเทสฟอร์นะครับ Rideline ลากออเดอร์มาหาจั่วต่อ Rideline เกรด2ชุบเซลกาออนมาเล่นต่ออะไรเงี้ยถ้าเกิดว่าคุณมีตัวตีอยู่แล้วนะ มันทำให้เรื่องมือตรงนี้มันก็เยอะอยู่แล้วได้การ์ดเสริมการโจมตีมาอีกก็เลยแบบค่อนข้างที่จะแข็งแกร่งทุกด้านเลยนะครับคือบางคนก็อาจจะแบบเอ้ยแต่ deck มันก็ใช้ dam เยอะนะแต่คือตัวหงาย dam มันก็มีใช้ได้เรื่อยๆแบบว่ายังไงมือมันก็เติมตรงนี้ให้อยู่แล้วใช่ไหมถ้าเกิดว่าเราจั่วได้ตัวของออเดอร์หรือว่าตัวเกรด3เยอะๆเนี่ยแบบกาบูยังเล่นไม่ได้เนี่ยคุณก็ทิ้งไปเลยแล้วก็เอามาหงาย dam แค่นั้นเองนะครับผมมองว่ามันทำได้เกือบทุกอย่างอยู่แล้วอะนะ แล้วก็ยังมีการบวกได้จากตัวของ van ครับตอนกด Divine Skill เนาะกับการเก็บ trigger กลับไปเนี่ยพอ deck มันรีดกองเก่งเองอยู่แล้วใช่ไหมพอ deck เหลือน้อยๆแล้วก็ยัด trigger กลับไปพร้อมกับ3ได้แล้วก็กาบูอีกได้หนึ่งเนี่ยก็เลยดูเป็น deck ที่ปิดง่ายมากนะครับ เล่นก็ง่ายนะ <laughs> เล่นก็ง่ายเก่งก็เก่งก็ meta แหละนะครับ อาจจะเจอผมว่าเจอเป็นช่วงๆอาจจะไม่ได้เยอะเท่าข้างคาวกับเลวิดัสแต่ว่า ก็เจอบ่อยอยู่นะ ใครสนใจก็เล่นได้เลยไม่มีปัญหานะครับ deck นี้เก่งมาก นะ อ่ะโอเคคร่าวๆประมาณนี้แหละ ก็ขอบคุณทุกคนทุกท่านที่รับชมมาจนถึงตอนนี้นะครับ สำหรับตัว Request เนี่ย คลิปนี้เป็นคลิปสุดท้ายแล้วกันเนาะ <laughs> เดี๋ยวหมดอันเนี้ยเดี๋ยวผมจะไลฟ์ต่อนะครับแล้วก็เรื่อง Request ไปขอกันในไลฟ์ได้นะ donate มาแล้วเดี๋ยวจะเล่นให้ในไลฟ์เลยนะครับ ก็ อาจจะหากิจกรรมอะไรแบบสุ่ม deck เล่นอะไรอย่างงี้มาในนั้นด้วยแหละนะ อ่ะส่วนคนที่ Request เอาไว้อยู่แล้วเนี่ยอันนี้เดี๋ยวทำให้หมดแน่นอนนะ เดี๋ยวดูก่อนว่าจะไปทำในไลฟ์เลยแบบไล่ทำสักไลฟ์ละ4 deck 4 deck อะไรเงี้ยพร้อมกับเล่นอย่างอื่นที่คนขอในไลฟ์เนาะหรือว่า จะทำกิจกรรมในไลฟ์ล้วนๆไปเลยแล้วเดี๋ยวจะ ทำแยกอัดคลิปแยกให้ Request วันละ deck เหมือนเดิมอะไรเงี้ยนะครับเดี๋ยวตรงนี้ว่ากันอีกทีเนาะ โอเค ประมาณนี้แหละเดี๋ยวไว้พบกันในไลฟ์นะครับ ก็ ฝากตัวอีกครั้งหนึ่งสำหรับผมมาเรเนเรไว้พบกันในโอกาสหน้านะครับบ๊ายบาย